สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Invest Forum ค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าล่าสุดมีเปอร์เซ็นต์มากๆเลยที่อินเดียนั้นจะแซงจีน และที่สำคัญมีผลกระทบต่อประเทศไทยด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ ซึ่งนโยบายของประเทศไทยที่จะไม่เลือกปฏิบัติ แล้วก็หวังพึ่งกับระบบจัดการบริหารการแพทย์พยาบาล และความตื่นตัวของประชาชน ในการช่วยการดูแลรักษาสุขภาพ และการที่หวังว่าเศรษฐกิจที่ซบเซานั้น จะมีโอกาสกระเตื้องขึ้นมาอีกครั้ง จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจีนซึ่งหากไม่มีเชื้อโควิดกลายพันธุ์ใหม่ หรือว่าการป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเกินขีดความสามารถที่รับได้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีค่ะ แต่ว่าหากสถานการณ์เปลี่ยน ก็ต้องรองรับกันให้ดี ซึ่งการลงทุนจากต่างประเทศในไทยปีนี้ คาดว่าจะเป็นจำนวนที่น่าพอใจ โดยชาวจีนที่มีทรัพย์สินกิจการใหญ่ การศึกษาสูง โยกย้ายธุรกิจและการลงทุนออกจากจีน ผ่านฮ่องกง ไปสิงคโปร์เป็นจำนวนมาก ในช่วงโควิด 3 ปีที่ผ่านมา เป็นจำนวนเงินประมาณ 500,000 ล้านเหรียญ โดยปัจจุบันชาวจีนสัญชาติจีนได้อาศัยอยู่ในสิงคโปร์มากถึง 470,000 คน โดยเหตุจูงใจที่สำคัญที่สุด คือการแสวงหาภูมิลำเนาใหม่ ซึ่งเป็นบทเรียนจากความกดดันช่วงโควิดในประเทศจีน และหลายบริษัทที่เปิดสาขานอกจีน และเตรียมที่จะทิ้งจีน และย้ายออกไปนั้น ก็เริ่มขยับจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปยังอินเดีย ด้วยเหตุผลหลายประการ แต่ประการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประชากรของอินเดียที่เปรียบเทียบกับจีนนั่นเองค่ะ โดยสิ้นปี 2022 ที่ผ่านมาประชากรจีนมีจำนวน 1,448 ล้านคน ขณะที่อินเดียนั้นมีประชากร 1,406 ล้านคน ซึ่งตัวเลขนี้ทางสหประชาชาติก็วิเคราะห์ว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เพราะว่าข้อมูลจากอินเดียนั้นยังไม่ชัดเจน และอินเดียก็สำรวจประชากรครั้งสุดท้ายเมื่อปีค.ศ. 2011 หรือว่าประชากรอินเดียนั้นอาจจะแซงจีนไปแล้วก็เป็นได้ โดยเด็กอินเดียที่เกิดใหม่ในแต่ละปีนั้นมากกว่าทุกประเทศในโลก ซึ่งสหประชาชาติประเมินว่าเด็กอินเดียเกิดแต่ละปีประมาณ 24 ล้านคน แต่ว่าตัวเลขจริงนั้นน่าจะมีมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าเด็กหลายคนในอินเดียไม่ถูกแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ โดยเด็กสมัยนี้ในประเทศอินเดียมักจะเกิดในโรงพยาบาลมากกว่าบ้าน เพราะฉะนั้นโอกาสรอดก็จะสูงขึ้น รวมถึงการศึกษา โดยเฉพาะการใช้หลายภาษานั้นมีมาก ชาวอินเดียจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานภายในอินเดีย และไปอยู่ต่างประเทศเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งปีนี้อาจจะเป็นจุดสำคัญในประวัติศาสตร์ของโลกที่จำนวนประชากรของอินเดียนั้นอาจจะแซงประชากรจีนเป็นครั้งแรกก็เป็นได้ โดยทัศนคติในอินเดียนั้นเริ่มเปลี่ยนไปทำให้สตรีมีโอกาสมากขึ้น โดยทารกเพศหญิงไม่โดนกำจัดตอนแรกเกิดเหมือนเมื่อในอดีต และการศึกษาก็ทำให้สตรีนั้นมีส่วนร่วมในการทำงานหลากหลายอาชีพเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตบริการรวมถึงเทคโนโลยีด้วยค่ะ ซึ่งชาวอินเดียนั้นมีแนวโน้มในการย้ายถิ่นจากชนบทมาอาศัยและประกอบอาชีพในเมืองใหญ่มากขึ้น โดยรัฐบาลอินเดียได้ประเมินว่าเกินกว่า 40% ในปีค.ศ.
2030 ชาวอินเดียหลายสิบล้านคนจะโยกย้ายถิ่นฐานเข้าเมือง และกลายเป็นแรงงานสำคัญในโรงงานผลิตสินค้าค่ะ ซึ่งประชากรจีนนั้นก็กำลังอยู่ตัวแล้วก็เริ่มลดลงอีกด้วย ขณะที่อินเดียนั้นกำลังเพิ่มขึ้น สหประชาชาติก็เลยประเมินว่าเด็กที่เกิดในอินเดียต่อวันประมาณ 86,000 คน ขณะที่เด็กในจีนเกิดประมาณ 49,000 คนต่อวัน ซึ่งแนวโน้มนี้จะทำให้ประชากรชาวอินเดียเพิ่มขึ้นมาถึง 1,650 ล้านคนในปี 2060 ค่ะ โดยอัตราการเกิดของจีนคือเด็กใหม่เกิด 1.7 คนต่อสตรี 1 คน ขณะที่อินเดียนั้นอยู่ที่ 2.18 โดยเมื่อปี 2022 ประชากรจีนได้เพิ่มขึ้น 480,000 คน ประชากรใน 13 จังหวัด จากทั้งสิ้น 31 จังหวัดนั้นมีจำนวนลดลงค่ะ โดยชาวจีนที่มีอายุ 16-59 ปีนั้นมีจำนวน 882 ล้านคน และอายุ 60 ปีขึ้นไปมีจำนวน 267 ล้านคน โดยคร่าวๆแล้วคนวัยทำงานของจีนลดลงถึง 40 ล้านคนภายใน 10 ปีที่ผ่านมา และอายุคนวัยทำงานในปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่ 39 ปีค่ะ โดยคนวัยหนุ่มสาวเลือกที่จะไม่ทำงานหนักในโรงงาน แล้วก็ไปหางานเบาๆ เป็นภาคบริการต่างๆ ส่วนอินเดียนั้นกำลังขาดดุลการค้ากับจีนประมาณ 73,000 ล้านเหรียญต่อปี ซึ่งก่อนหน้านั้นขาดดุล 44,000 ล้านเหรียญ โดยตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากังวลเลย แต่เป็นหลักฐานถึงการลงทุนในการซื้ออุปกรณ์เครื่องจักรในการทำโรงงานต่างๆมาจากจีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาเรื่องนี้ไปอีกระยะหนึ่งว่าจีนจะยังคงรักษาตำแหน่งของแชมป์การเป็นแหล่งผลิตสำคัญของโลกไปได้อีกหลายปีหรือไม่ และคู่แข่งจะเพิ่มขึ้นไหม โดยต้องใช้เวลาว่าอินเดียนั้นจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่จีนนั้นจับตามองหรือไม่ โดยจีนนั้นคงจะปรับตัวในการลงทุนกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินเดียที่เน้นทรัพยากรมนุษย์และตลาด เปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ผลิตสินค้าแทบทุกอย่าง เป็นการเลือกเฉพาะเจาะจงอุตสาหกรรมบางอย่าง ให้เหมาะสมกับโครงสร้างของประชากร ซึ่งถ้าเราเอากรุงเทพเป็นศูนย์กลาง วัดระยะการบินทุกทิศรัศมี 6 ชั่วโมง จะครอบคลุมเขตประชากรโลกกว่า 60% ซึ่งนี่คือโชคมหาศาลของทำเลทองของไทย การที่เรามีที่ตั้งอยู่ในยุทธภูมิที่เป็นทางผ่าน เราจะสามารถรับทุกอย่างที่ท้าทาย และเป็นโอกาสที่ดีให้กับเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะซึ่งเหล่าบรรดานักวิเคราะห์นะคะ ก็มีการจับตามองกันว่าอินเดียนั้นอาจจะเป็นประเทศที่สามารถแซงหน้าจีนได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดว่าอินเดียจะสามารถแซงประเทศจีนได้หรือไม่ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และอย่าลืมร่วมกันติดตามรายการ Invest Forum เพื่อติดตามข่าวสารด้านการลงทุนที่น่าสนใจ แบบอัปเดตสุดๆ ได้ที่ช่องของเราทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ